มาแล้วครับ
นี่แล้วสั่นตอกน้ำมันสีแล้ว
เริ่มเข้าไม้แล้วครับ บรรยากาศ บ้านเซียว มากับทีมงานหลายคนอยู่โอ้ลงข้างทาง ไปลุยกันครับ มาแล้วครับมาที่ไม้แล้วบ้านเซียว ทีมงานหลายกันหลายคน โอ้มีแต่หนุ่มหล่อ ไปแล้วพูดหนึ่ง
ใส่รถตีน้ำก็ต้องไปใส่ทอดน้ำครับ หนูหนีน้ำมาวันนี้ มันก็สิลงไปหา
เดี๋ยวลุยกันครับคืนนี้ นะหอดไม้แล้วเรากินข้าวได้บัดนี้
ยืนก็ยืน
มากันหลายคน ให้เจ้าที่เจ้าทางไปเด้อ
เจอกัน
โอ้ต้มซี
ไม่ดำเอ้ย บ่ทันให้เดี๋ยว
ให้เพื่อนเนี่ย นี่ลงโอ้โหตัวหยก
มาครับใส่บ่วง บาดเสียวเจอเจ้าทิน ขอใส่น้ำเพิ่นนะครับ นะครับมีเจ้าทิน แต่ผมสิใส่ระบาดนี่ แต่เขาก็ใส่เกียมไปน้ำเพิ่นละพอได้หยาบ นี่
เอาเลยครับมันให้มัน
เจ้าทินครับเจ้าทิน ถ้าเป็นหนูบ้านผมนี่ ดับเลยนะครับนี่คือสิรุ่นนี่ นี่ครับโอ้ยห้อยขวด หวย เป็นกีมๆเลยครับ หลายครับ แล้วเสียวได้บ่แมลง รอลุ้นกันครับ ทางงามๆเลยครับ ปักลงไป สอดมา นี่ครับสอดมานี่ สวย ตัวนี้ครับตัวนี้ เดี๋ยวขอจัดการนะครับ มาแล้วครับ มาหัวหนูบ้านนี่ขวดมันเลย อยากบอกอยู่ หนูกาฬสินธุ์ครับผม แถวบ้านเสียว มาครับทีมงาน
แซ่บครับมื้อนี้แซ่บ
ซอยกินเกี้ยง เป็นไง
ไหน มีน้ำเกี๊ยมให้ผม
มีน้ำเกี๊ยมพร้อม
มีเรื่องคงตีหักบ่
มันจัด
ป้าพัก
อืม
มาข่อยมั้ย ปิดเนี่ย ดูเลย
จวด
เสียคอเจ้า
มีเรื่องกษัตริย์
ได้ตัวแล้ว
เอาแล้วครับรอบเศร้า เรียบร้อย โอ้ย ใส่มินิครับ ตัวน้อยครับ ปล่อยปล่อยครับตัวซ้ำนี่
เลย
ปั่นพูดครับ
เอาไหมใส่ถุง
พูดใหญ่พูดใหญ่
ทำเป็นพูดดิ
เอ็มลงตัวดิเอ็มลงตัวดิ
คอนเทนต์เลยทำเป็นพูด
ปั่นยังบัดนี้
เอาเรียกเอาเรียกเอาเลย
ก็ไม่ไปเชียร์ก่อน